ช่องบันเทิงติดดาวนะคะ ยินดีนำเสนอ new วิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ ฝากกดไลค์ใช่กดแชร์ เพื่อที่จะไม่พลาดสาระความบันเทิงใหม่ๆ ขอบคุณค่ะ
รับของ
โอเค
มาอยู่ตรงนี้นิดนึงแดดแดดแดด
โอเคค่ะ
ไปกากแดดทำไมวะ
ขอบคุณครับพี่เมย์
เข้ามา
นี่ไป
เออว่ะมีร่มๆอ่ะ
จบที่ไหนมอธุรกิจบัณฑิตครับมอธุรกิจบัณฑิตครับ นี่แม่อยู่ไหนดูดิแม่อยู่ไหนดูดิ นี่อยู่โคตรสวยเลย 2,600 คนที่อยู่ในตรงนี้นะครับให้อยู่โชว์หน่อย นะครับเอาไว้เป็น footage รอหนูที่คู้บอนเร็ว ตามได้นะเบนซ์กับน้องเบนซ์ด้วยเตึงเตึงเตึงเด้อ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 แม่เล็กสวัสดีครับเด้อ อ้าวแม่วันเดอร์เร็ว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  เร็วเร็ว เออน่า
จะรอดไหมคะ
แน่ <laughs> น้อยไปอ่ะสั้นไปอ่ะสั้นไปสั้นไปเขาเก็บ footage อยู่ นะฮะ เบนซ์เอาหน่อยเบนซ์โอ้เบนซ์ขี้อายอ่ะ เบนซ์ขี้อายอ่ะ <laughs> โอ้ยแม่เราขอบคุณครับน่ารักมากอ่ะมาถามก่อนแม่วันนี้ มาแสดงความยินดีกับเบสวันนี้รู้สึกไงบ้าง
ร้อนค่ะ พูดเล่นพูดเล่น
<laughs>
ดีใจดีใจ
เป็นไงบ้าง
ดีใจที่สุด
ครับ
แล้วก็กะมาดิวให้ไปขาย
อยากบอกอะไรกับเบสวันนี้วันดีๆของเบสวันนี้
เบส จบแล้วนะเอ็นดู ไม่ดูเอ็น
<laughs> วันนี้ไม่ได้รับคนเดียววันนี้แม่วันเดอร์มารับกับน้องวิแฟนสาวคนสวยของน้องเบสด้วยแม่ฝากแสดงความยินดีหน่อย ขอบคุณมากครับแม่ <laughs> แล้วครับเรียนน้องไอ้เล็กด้วยแล้วก็น้องเบนด้วยนะครับน่ารักมากอ่ะเก็บ candid เยอะๆหน่อยเก็บ candid เยอะหน่อย
หนึ่งสองสาม
นี่ นะครับเดี๋ยวเราค่อยไปเก็บบรรยากาศนะครับขอบคุณนะพี่เกสขอบคุณนะครับโอ้น่ารักมาก
หนึ่งสองสาม
วันนี้น้องเบสคือซุปตาของเรานะครับวันนี้ขออนุญาตโฟกัสที่น้องเบสนะฮะ วันนี้มาไลฟ์สดให้เพื่อนดูเบสเกือบ 3,000 คนมายินดีกับน้องเบสในไลฟ์ นี่มันมอธุรกิจบัณฑิตหรือว่าสนามบินสุวรรณภูมิครับเนี่ย เหลือจะเชื่อ ชาลีไม่มาเหรอไม่แน่ใจครับอาจจะมาวันจริงก็ได้ครับวันนี้ไม่รู้นะฮะ
แน็กอย่าเพิ่งเข้ามา ต้อมไลฟ์อยู่
แม่จะเอาความจริงมาพูดเล่นแค่นี้ก็คนก็เต็มฮอแล้ว ยินดีด้วยนะเบส congratulation ยินดีด้วยครับขุยอันมาไหมไม่ได้มาครับจินนี่ฮาจองชาเย็นมาไหมไม่ได้มาครับผม
อยู่เกาหลีค่ะ
อยู่เกาหลีนะฮะน้องน้ำพึ่งมาไหมจินมาวันที่6ฮะ กา จินมาวันที่6แล้วก็ในส่วนของอูนิเดินทางมาวันที่12นะฮะส่วนดีๆเดินทางมาเรียบร้อยนะครับมาจัดแฟนมีตส่งท้ายกับแฟนคลับเพราะว่าดีๆจะเข้าค่ายเป็นศิลปินแล้วนะจ๊ะ อุ้ยเสียงดังเข้าของแม่เลยโทษทีแม่
ไม่เป็นไร
แม่โทษที
ก็ไม่เป็นไร
แม่ <laughs> โทษทีแต่นี่น่ารักนี่เบื้องหลังของแม่
ใช่แม่ก็เดินฉันก็แบบ เอาน้อง
ถ่ายรูปกับน้อง
นี่ โอเคนะครับอ่ะ น่ารักมาก วีด้วยเอ้ยต้องวีด้วยอะไรเดี๋ยวโฟกัสนิดนึงโอเค ขออนุญาตนะครับอ่ะ อาจจะย้อนแสงไปไหมทุกคนจ๋า
ไม่เป็นไรตรงตามแสง
แล้วเบสหันหน้าไปทางนู้นมันอยู่ตรงเที่ยงป่ะ
อันนี้มันตามแสง
เออเหรอ
เอาตั้งไหน
เดี๋ยวตรงนี้ก่อน เอ้ยตรงนี้ได้แสงกว่าเนี่ยหันหน้าทางนี้ได้แสงกว่าครับ
หันไหน
ทางนี้ได้แสงกว่าจริงๆพี่ป้องหันตรงนี้ได้แสงกว่านะ อ๋อโอเคโอเคนะฮะโอเคได้ โอเคโอเคได้นะโอเค โอเค อ่ะเดี๋ยวตามที่ตากล้องเลย โอเค พี่แอมน่ารักใช่ครับพี่แอมน่ารัก ใช
ครับ
่
หนึ่งสองสาม
ยินดีด้วยครับเบส congratulation เห็นไหม
ครับหนึ่งสองสาม
ว้าว นะครับ
หนึ่งอีกลูกครับ หนึ่งสองสาม
โหน่ารักน่ารักนะครับ โทรศัพท์ต้อมร้อนจัดใช่ไหมใช่มันแดดมันร้อนฮะเอาใหม่
แม่ถ่ายเครื่องไหนอ่ะ
อันนี้คือแม่วันเดอร์นะครับแม่วันเดอร์ฟูลแล้วก็แม่เล็กโอเค อะไรเอ่ย โอเคโอเค นี่ครับ วันนี้นะครับน้องเบสไม่มารับคนเดียวนะวันนี้น้องเบสมารับกับน้องวิแฟนสาวด้วยนะครับที่มอธุรกิจบัณฑิตด้วย แสดงความยินดีกับน้องเบสกับน้องวิคู่กันด้วยนะครับทุกคน
หนึ่งสองสาม
นะครับ แต่ต้องไม่รู้ว่าน้องวิรับด้วยนะครับต้อมก็ซื้อมาพวงเดียวให้กับน้องเบสนะฮะ เงินเดือนทั้งเดือนวันนี้ <laughs> ที่เหลือเรากินมาม่าเอา น้องเบสสวัสดีน้องเบนจี้สวัสดีน้องรัก น้องเบนก็ขับรถนะครับนั่งรถมาจากพัทยาเลย นะครับ เบสแฟนสวยใช่นะครับ แสดงความยินดีด้วยเอาง่ายๆนะครับวันนี้วันซ้อมใหญ่ถ้าใครมาเบสยังมีเวลาให้กับเพื่อนๆอยู่นะและถ้าเกิดใครไม่ว่างวันที่8มีนาคมเบสก็ยังจะมาอีกเช่นเดียวกันนะครับเดี๋ยว โอกาสดีๆหลังจากที่แม่ๆถ่ายเสร็จเดี๋ยวผมจะสัมภาษณ์น้องเบสให้ฟังอีกรอบหนึ่งกันแล้วกันนะครับ
ครับหนึ่งส่องสาม
นี ยินดีด้วยครับเห็นไหมแม่ เบสแฟนสวยใช่น้องวิสวยมาก ว้าวเบสน่ารักจัง congratulation เบสน้องวิยินดีด้วยจ้าเบสวิ นะครับพี่ตุ้ยยินดีด้วยครับพี่ปอยินดีด้วยครับพี่เก๋ยินดีด้วยครับทั้งคู่ นะครับสวัสดีครับพี่เบสน้องวิ ยินดีกับทั้งสองคนอู้น่ารักมาก นะครับ พี่นัทสวัสดีโอ้โห
ดุกดิกหน่อย
เบส 3,200 คนเบสโอ้โหมาแสดงความยินดีให้กับทั้งคู่นะฮะ congrats ด้วยนะครับน่ารักมากนะครับน่ารักมาก สุดยอดอ่ะนี่คือ host ท่านหนึ่งนะครับนี่คือ host ท่านหนึ่ง
แน็กอยู่ข้างหลังแน็กอยู่ข้างหลังแน็กอยู่ข้างหลัง
<laughs>
แน็กอยู่ข้างหลังป้ายด้วยแน็กอยู่ข้างหลังป้าย
เมื่อกี้นะครับเหล่าบรรดาเพื่อนๆทุกคนชาวด้อมเนาะทั้งเกาหลีทั้งจีนก็มาร่วมแสดงความยินดีกับเบสด้วย
แน็กอยู่นี่
นะครับ
แน็กอยู่นี่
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 แน็กก็ร่วมยินดีด้วย ถ่ายรูปคู่รูปอะไรยังแม่
ถ่ายแล้ว
ถ่ายแล้ว
เดี๋ยวไปเอาชาเย็นมาให้อยู่ในเป๋า
อ๋อ น่ารักมากนะครับเบสถ่ายเยอะๆเลยนะ อีกรอบนึงอีกรอบนึงจะได้เข้ากล้องด้วย พูดอะไรหน่อยเกี่ยวกับ FC แล้วก็เพื่อนๆที่มาอยู่ในนี้
ก็ขอบคุณพี่ๆทุกๆคนมากๆครับที่แบบมาร่วมแสดงความยินดีผมว่า เขินเนี่ย ไม่เคยมีแบบนี้ ดีใจดีใจมากๆครับดีใจแบบว่าที่พี่ๆแบบแสดงความยินดีทั้งแบบว่าอยู่ที่หน้าจอโทรศัพท์แล้วก็พี่ๆทุกคนที่มาก็แบบขอบคุณทุกคนมากๆจริงๆครับขอบคุณมาก
ๆน่ารักมากเบส
มากๆครับ
น่ารักครับ นี่คือความน่ารักของเบสเพื่อนๆพี่น้องๆก็เลยมาหาวันนี้ครับ โอ้ ยังเขินๆอยู่นะครับโค้ชท่านหนึ่งนะไปรับที่อุดรยังไม่ชินเหรอฮะ
เกือบวิ่งหนีเลย
แม่อิ๋วพี่เกตนะครับแม่อ้อมพี่โป้งเลยวิมานี่นึงน้องรักนะนี่วิจ๋า ไม่เดี๋ยวพี่ต้อมสวยไม่ต้องกลัว
ไม่ต้องสวยที่สุดแล้วลูก
บอกเลยนะลูกนะ ให้น้องวินะครับ พูดอะไรเกี่ยวกับแฟนคลับหน่อยที่มาร่วมยินดีในวันนี้ 3,000 กว่าคนตอนนี้
ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ ไม่รู้
ลูกเขิน
สู้ลูกสู้อีกนิดนึงอีกนิดนึงสู้ลูกอ่ะ สู้นิดนึงลูกสู้ลูกสู้
พูดอะไรอ่ะ
รักเบส
ขอบคุณทุกคนมากๆขอบคุณที่มาให้กำลังใจแสดงความยินดีกับเบสแล้วก็วิอ่ะ
ค่ะ น่ารักจบคณะเดียวกันหรือเปล่าคะ
คนละคณะ
คนละคณะแล้วมาเจอกันได้ไงคะเนี่ย
อ๋อพบรักกันตอนเรียนรวม
หยอกหยอกกับความน่ารักของน้องนะครับความน่ารักของน้องนะครับ
จริง
จริงเหรออะไรนะย้ำอีกทีนึงเจอกันที่ไหนนะ
พบรักกันตอนเรียนรวม
เรียนรวม
ใช่
กี่ปีแล้วกี่ปีแล้วคะเนี่ย
2 ปี
อุ้ยน่ารัก
ใครจีบให้ก่อน
ไม่
แซวหยอกหยอกหยอกนะครับเพราะความน่ารักละลายพฤติกรรมน้องเพราะว่าเราทั้งคู่อยู่แล้วว่าน้องกับทั้งคู่รักกันนะครับขอบคุณกับน้องวีมากวันนี้ยินดีกับหนูทั้งคู่มากนะครับที่ ประสบความสำเร็จในเรื่องของการเรียนนะครับแล้วก็ขอให้รักกันแบบนี้นานๆนะครับและเพื่อนๆที่อยู่ในนี้ 3,000 กว่าคนเนี่ยเป็นพยานนะครับว่ามาแสดงความยินดีในการสำเร็จของหนูทั้งคู่นะครับขอบคุณนะคะนี่เดี๋ยวทำคลิปน่ารักน่ารักแบบคู่รักมาให้ชมให้ดูบ่อยๆนะไม่เห็นมีสักคลิปเลยในช่องเบส
ไม่มี
<laughs> ขอบคุณนะคะขอบคุณนะพี่ต้องไม่กวนละนะครับเดี๋ยวเราถ่ายพี่แอมนะฮะให้ดูก่อนสวยๆกับน้องเบสนะฮะ
หนึ่งสองสาม
สวัสดีอาเชิญสวัสดีครับ
หนึ่งสอง
อาเชิญไปลากน้องมาหน่อยอาเชิญไปลากน้องมาหน่อยเบสมาแล้วอาเชิญไปทักทายน้องมาหน่อย น้องมาตั้งแต่ต้นคลิปอ่ะ
ไอ้นี่ออกไปข่าวโอ้โห
นี่พี่แอมสวยจริงๆพี่แอมสวยจริงครับ
สวยนะคะ
สวยมากครับ
ถึงจะหลังหักก็ตาม
เดี๋ยวพี่แอมเดี๋ยวต้อง insert นิดนึงว้าว มา นี่ นางแบบท่านหนึ่ง <laughs> พี่แอมหายดีหรือยัง
ดีขึ้นค่ะดีขึ้น2 เดือนนะคะ
ครับมีคนบอกว่าให้พี่แอมหายไวๆนะคะ น่ารักต้องไปในไลฟ์พี่แอมตลอดแหละถ้าว่างถ้าต้องไม่ติดงานอะไรนะครับน่ารักมากโอเคเดี๋ยวต้องขออนุญาตถ่ายน้องเบสแป๊บนึงพี่แอมสวยจริงครับ อันนี้คือแม่อ้อมนะครับแม่อ้อมจากด้อมไม่ตกกะปิของเรานะครับคนที่ทำแซนด์วิชอร่อยๆให้กับพวกเราแล้วก็หลายๆคนได้ทานโดยเฉพาะแน็กชาลีกับ ทีมงานของชาลีนะฮะ
หนึ่งสองสาม
วิเบสเขาจะตั้งชื่อด้อมใหม่แล้วว่าด้อมเบสแฟนสวย ขาอุ้ยสวัสดีเอ้าจากมอนายนี่พี่ต้อมลืมชื่อขอยายชื่ออะไรนะ
ชื่อเพชรครับ
น้องเพชรสวัสดีน้องเพชรน่ารักมากเพชร
เพิ่งตื่นเลยผมอะ
จริงเหรอ
เมื่อกี้ไปงีบมา
เพชรพี่ต้อมสัมภาษณ์ก่อนวันนี้มีคน 3,000 กว่าคนมาให้กำลังใจนะครับให้กับน้องเพชรด้วยน้องเพชรพูดอะไรหน่อยกับ FC หน่อยครับ
ก็ขอบคุณมากครับที่ให้กำลังใจกันจริงๆก็
ครับ
มาจากเบสด้วยแหละใช่ครับก็ขอบคุณมากที่
ครับ
ยังไงดีที่ยินดีกับผมที่ผมเรียนจบ
ครับ
ขอบคุณมากๆครับ
โอ้พี่ต้อมไม่รู้ว่าเพชรรับด้วยไม่บอกไม่รู้เลยนะครับ
เป็น roommate กับเบสตั้งแต่เรียนมหาลัยแล้วครับ
โอ้ยเก่งมากๆแล้วก็ติดตามมอนายอยู่นะหลังจากที่แบบ มาคลุกคลีแล้วก็มาเล่นดนตรีแล้วก็อะไรกับชาลีก็ได้ติดตามมอนายไปด้วย
ใช่ครับ
ขอบคุณน้องเพชรด้วยนะครับแม่ทักทายน้องเพชรหน่อยเร็วถ่ายรูปน้องเพชรหน่อย <laughs> นี่ อุ้ยน่ารักนะครับน่ารักนะครับรอ นะฮะนี่อุ้ยเท่มาก อ่ะแม่วันเดอร์ อ่ะของแขน
ใน MV อ่ะ
โอเคของแขนแม่วันเดอร์คนละข้างเลย คนละข้างเลยคนละข้างเลย โอเค มันต้องมี concept ก็ต้องมี concept เอา content เอา footage ไปตัดต่อหน่อย นะครับ คิดซะว่ามีประมาณ30วิ โอ้ยเดินมา นะครับ เอาจริงๆทุกคนไม่รู้ว่าน้องเพชรมานะครับใช่
ควงเลยนี่ ไม่ได้อย่าเสีย concept 1 2 3
<laughs> เรียกคลิปอย่างนู้นแล้วกันอ่ะเดี๋ยวเรามาถ่ายตรงนี้ ขออนุญาตนะครับแม่โทษโอเค นะครับนี่ เดี๋ยวให้น้องเบสให้ดูนะครับทุกคนจ๋านะครับ อันนี้ใช่มันจะย้อนแสงมันจะอะไรไปนิดนึงแต่อาจจะดูมืดๆหน่อยนะครับ น้องวิก็ตื่นเต้นน้องวิก็ไม่รู้ว่าจะพูดอะไรเหมือนกันเดี๋ยวละลายพฤติกรรมน้องวิก่อนแม่ นะครับ ทานข้าวแล้วใช่ไหมทั้งคู่ทานแล้วนะครับ
เหนื่อยจนกินอะไรไม่ลงเลย
มาตั้งแต่กี่โมง
มาตอนตี ตื่นตี 5ตื่นมานอนต่อนี่
ขอบคุณมากตื่นมานอนต่อนะฮะนึกว่าจะตื่นมาอาบน้ำเตรียมตัวมาซ้อมบ้าบอ
ใช่ครับ ก็มาที่นี่ก็ประมาณ 7-8 โมง
โอเคนะมา เขาถามว่าแม่ทัพมาไหม CEO
ไม่มาครับ
ไม่มาโอ้ชัดเจนนะแม่ทัพยืนใกล้กันหน่อยได้ไหมลูกยืนใกล้กันหน่อยทั้งคู่ ฮะ <laughs> นะครับ นี่ทั้งคู่3คนนะวันนี้น้องเพชรจากวงมอนายนะครับน้องเบสหรือว่า CEO เบสของเราแล้วก็น้องวิแฟนสาวของน้องเบสนะครับ โอเค ใช่ น่ารักมาก เราเป็นรุ่นพี่ B50 <laughs> น่ารักมากใช่ น่ารักจริงครับน่ารักจริง นะครับน่ารักมากน่ารักมากนะครับนี่อยู่ใกล้ๆกัน โอเคมีเพื่อนๆนะจากแฟนคลับชาลีโอเค ต้องขออนุญาตไลฟ์ด้วยแล้วกันนะฮะแฟนคลับชาลีดูกล้องฝั่งนี้นะครับ นี่ ว้าว
ตามหน่อยล้านวิวล้านวิว
วิไม่เอานะวิไม่หึงนะไม่หึงนะวิไม่หึงนะคะ
1 2
ตอนนี้ต้องกันบริเวณน้องวิไว้เรียบร้อยนะฮะ นะฮะ
ออกมาแล้วค่ะ
<laughs> ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะสวยมากขอบคุณนะครับพี่ขอบคุณนะครับฝากติดตามชาลีด้วยนะครับ โอ้ยขอบคุณมากพี่นี่แฟนคลับชาลีจริงเหรอครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับน่ารักน่ารักนะฮะ โอเค
ตัวมาเร็ว นี่
สวัสดีครับ
หมอนาย
ผมได้เอา
เพชรเข้าไปด้วยเพชรเข้าไปด้วย โอเค นะครับ อันนี้ MV ใช่ไหมโอเคอ้าวจ้ะ อ้าวหัวเข่าท่อนเบสท่อนเบสเหรอ อ่ะ 1 2 3ต้องมีเพลงด้วยนะ แค่นี้เหรอโอ้10 วิเองไม่พอนะเนี่ยเบสล่องก็ประมาณตั้งเกือบ1 นาทีนะ
แท็กซี่มาเลยค่ะนั่งแท็กซี่มาเลย
ใช่ ควงแขนเบสเบนควงด้วยเบน 1 2 3 แหมคุณแม่ฝ่าย support จริงๆนะครับ นะครับ วันนี้นะครับพี่ๆของด้อมไม่ตกกะปิมากันหลายคนนะครับ มีพี่แอมนะครับมีพี่เมโลดี้มีน้องเบนซ์นะครับมีพี่เมย์มีแม่อ้อมนะครับหลายคนเลยพี่เกตนะครับเยอะมากเบนซ์ทักทายหน่อยเร็วนี่นะครับพูดอะไรหน่อยพูดอะไรหน่อยวันนี้ เบสสึรับปริญญา น้องชาย
ร้อนมาก
ขอบคุณมากครับเบนซ์ <laughs> น่ารักขอบคุณมากนะครับ ยินดีด้วยนะครับน่ารักมาก เอาเดี๋ยวโชว์หน่อยโชว์หน่อยเดี๋ยวพี่เก็บ footage ให้หนูแล้ว นี่ เดี๋ยวเก็บ footage ให้เบนซ์นะครับแป๊บนึงนะ ว้าว ว้าว นี่ละรอ อันนี้รู้ไหมจากแฟนคลับของพี่จ้าจ๋าอยู่หน้ามอนะเขาฝากมาให้ด้วยเนี่ยใช่เขาเป็นแฟนคลับของน้องขุยอันแล้วก็เขาฝากมาขอบคุณพี่จ้าจ๋าด้วยน่ารักมาก อ่ะโอเคพอละ นะครับ เบนรู้สึกจะได้ซีนเยอะไปละเดี๋ยวเราขอน้องเบสก่อนแล้วกันนะฮะ <laughs> แซวหยอกน้อง <laughs> เบนน่ารักเบนน่ารักนะครับใช่เอาเก็บภาพเก็บคลิปไว้น้องเบนไปลงแล้วก็ประชาสัมพันธ์ในช่องนะครับ เพราะเบนเป็นคนตัดคลิปเก่งมากน้องเบนนะฮะตัดคลิปเก่งมาก
ไม่ตัดแล้วไม่ตัด
เดี๋ยวอยากทราบ เดี๋ยว อุ้ยใส่คอหน่อยดีอุ้ยพี่ต้อมนี่นะเนี่ยเก็บทั้งสองเดือนเลยนะเนี่ยให้เนี่ย โอ้ยโอ้ยโทษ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  โทษครับนี่
5 ทีแล้ว เดี๋ยวอีก
น้องออฟบอกว่า CEO เบสเก่งมากยินดีด้วยครับ
ปล่อยไปได้แล้ว
น่ารักมากน่ารักมาก
เดี๋ยวผมไป
ได้ครับได้ครับได้ครับ
8เจอกัน
เดี๋ยววันที่8มาอีก
วันที่8มาอีก
ได้ครับขอบคุณน้องเพชร
ครับ
นี่ขอบคุณเบส อีกรอบหนึ่งล่ำลา
เอาซาเล้งแห่เข้ามาเลยอ่ะ
เอ้ยเขาให้เข้าเปล่า
เข้าเปล่าซาเล้ง
ซาเล้งอ่ะ
ให้เข้า มีรถปีที่แล้วมีรถแห่
จริงเหรอ อันนี้ไปเช่าที่คูบอนได้ไหมซาเล้งอ่ะแล้วเอามา
ค่าขนเลยค่าขนรถเลย
ได้ นี่น้องเพชรนะครับขอบคุณทุกน้องๆทั้ง3ด้วยนะน้องเบสยินดีมากๆด้วยน้องรักนะครับอาจจะไม่ได้แบบฉุกละหุกนิดนึงน้องเพชรขอบคุณมากไม่รู้ว่าน้องเพชรรับด้วย แล้วก็ด้อมใหม่ด้อมเบสแฟนสวยเขาตั้งให้แล้ว นะครับเขาตั้งให้เรียบร้อย
จะเจออยู่ครบเลยไหมได้ดูจัดทีเดียว
นะครับ น่ารักมากนะครับ
ได้
ครับ
ครับ
ส่งท้ายเพื่อนๆไปตัดคลิป ท่อนที่เบสร้องเนี่ยนะครับมีอะไรอยากจะบอกหน่อยไหม
มีอะไรจะบอกก็แบบถ้าหนูมาเป็นแฟนพี่พี่นั้นจะคอย take care การันตีได้เลยว่าพี่จะเป็น best แฟน ถ้าหนูมาเป็นแฟนพี่พี่นั้นจะคอย take care การันตีได้เลยว่าพี่จะเป็น best friend แค่นี้เราวันจริง ผมจะ เปิดใช้ลำโพงเปิดให้แบบดังๆให้คนแบบหลอนหูเปิดสัก100 รอบเดี๋ยวเขาก็ต้องแบบคุ้น
เยี่ยม
เลยพี่ สวัสดีครับ
น่ารักมากได้โอเคโทษทีครับพี่ป้องโทษทีครับโอ้น่ารักอ่ะ
ได้ครับพี่
ได้ไปเรียบร้อยนะครับ
อันนี้พอดี เสร็จไปถ่ายรูปคณะ
ครับน่ารักมากอันนี้น้องเพชรนะครับจากวงมอนายนะครับ น้องเพชรจากวงมอนายวิ นะจ้าแม่ นะครับ
ไม่ส่งให้ใครวะ
ไปวิลำลาอีกรอบหนึ่งลูกลำลาอีกรอบหนึ่งบ๊ายบาย มีโอกาสเจอวันที่8นะครับจะมีคนมารับอีกเยอะเลยนะครับน้องวิด้วยเพชรด้วยนะเดี๋ยวเพื่อนๆทุกคนจะมารับวันที่8ด้วยนะครับเบน โอเคอ่ะ โอเคแม่ วิจ๋า รบกวนถ่ายเลยนะลูก แค่ถ่ายถือให้ติดรบกวนเลย
ถ่ายไง กดปุ่มเนี่ยพี่
ไม่ถ่ายได้เลยถ่ายได้เลย มันไลฟ์สดแล้ว
หนึ่งสองสาม
แพนกล้องให้ครบทุกคนก็ได้ครับแพนไปซ้ายขวา
เดี๋ยววันไหนที่ว่างเดี๋ยวเจอกัน
แมลง
รอหนูที่คูบอลโอเครอพี่ที่คูบอลนะลูก
หนึ่งสองสาม
ไม่เจ็บแล้วใช่ไหมคะ
หนึ่งสองสาม
มัน มันโชคดีที่มันหักในจุดที่หักน้อย
พี่สวัสดีครับพี่อ้อมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อันนี้ไอ้เบสเพื่อนขาแล้วเดี๋ยวพี่แอมขอลงไป
จะได้ที่ฝากไว้ก็ดี
สวยมาก
ไม่ได้มา ได้ ขอบคุณมาก
เครื่องบินเลย
ขับรถไป
ขับรถ
12 12 14 ชั่วโมงไม่ชนไม่เชื่อแล้ว วันนั้นรีบไปหาแน็กเกินไป โอเคขอบคุณเอ้ยทำไมตากล้องไปอย่างเนี้ย ขอบคุณครับขอบคุณครับ ได้ครับเดี๋ยวปล่อยน้องเบสให้อยู่กับเพื่อนๆนะครับพี่แอมนะครับพี่อ้อมพี่เมย์สวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับขอบคุณครับไปอ้อมไปแล้วแม่
รับลูก
อ๋อเหรอ
ไอ้นี่
แม่ขอบคุณครับโอเคแม่เดี๋ยวว่ากันโอเค ขอบคุณครับ ในช่วงส่งท้ายให้น้องเบสนะครับเราจะเก็บภาพบรรยากาศตรงนี้ไปเรื่อยๆก่อน นะครับ เดี๋ยวเราจะปล่อยเวลาให้กับน้องเบสไปนะฮะเดี๋ยวเราค่อยไปเม้าท์มอยกันนะครับ <laughs> ตอนนี้เดี๋ยวพี่จะไปหา react รอหนูที่คูบอลก่อน นะครับ แม่ขอบคุณครับ นะครับเราไม่รบกวนน้องเบสนะครับน้องเบสจะไปทำธุระแล้วแม่ก็จะไปรับลูกด้วย
ลูกแล้ว
นะครับแม่ก็รับลูกที่นครปฐมนะฮะ
ไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่
กรุงเทพคริสเตียน
อ๋อกรุงเทพคริสเตียน
ลูกไอ้นี่เข้าค่ายกลับมาแล้วเดี๋ยวไปรับ
แต่มันเดินกันเหนื่อยมากเดี๋ยวไปทุกงานเลย
เฉยไม่เหนื่อย
ใช่ไม่เหนื่อยไม่เหนื่อยแต่ร้อนร้อนร้อน
EP 2มานะเดี๋ยวมี EP 2บอก
มีวันที่มาเดี๋ยวผมจะถ่ายตัดคลิปที่เป็น footage เดี๋ยวให้เรื่อยๆเรื่อยๆได้หลายมุม
ได้แล้วเจอกัน
ได้ครับแม่ไปเล็กสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับไปเล็ก
เฮ้ย
โอ้
เอาไปกล่องมา
นี่เหรอ
เออ
เหรอ
เอาไหม
โอ้ได้
เพิ่งซื้อมาแล้ว
นั่นเหรอเราไม่ได้รวมตัวกันกินใช่ไหม
ใช่ จะรวม
พี่แม่เล็ก
ไม่รับ
อ๋อ
แม่ ต้มจะถือยังไง
แม่ขอบคุณครับ
มีน้ำมีไม่ต้องเอาแต่ข้าวให้มันเลย
ช้
อนให้มันอย่างเดียวพอ เหรอเอาขอโทษก่อน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรใช่เรากันเองอยู่แล้ว เดี๋ยวต้องจะไป react รอหนูที่คู้บอนกับนักศึกษาหน่อย
ให้ต้อมมาจาก
แม่ขอบคุณครับขอบคุณครับแม่
ให้มันก็ได้
ขอบคุณครับแม่ ฮะได้เลย ไม่น่าจะพอนะครับใส่ไม่น่าจะได้ครับพี่ใช่มันแน่น ตามเตือน ได้ครับตรงที่น้ำแม่วันเดอร์ขับรถดีนะก่อนแม่เล็กกลับเลยใช่ไหมโอเคเดี๋ยวค่อยนั่นกันนะครับเดี๋ยวต้องไลฟ์สดก่อนทำงานก่อน โอเคนะครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารสาระความบันเทิงสดใหม่เป็นกำลังใจให้ช่องบันเทิงติดดาวด้วยนะคะ